มีอะไรก็ปรึกษาฉันได้นะ ก็ไม่อยากให้เป็นกังวลระบายมาได้เอาเอาโอเคโอเคไว้คุยกันนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะสองเพิ่งโทรศัพท์ไปหาเพื่อนนะคะเห็นโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ดูแปลกๆก็เลยกังวลว่าเพื่อนมีอะไรทุกข์ใจหรือเปล่าแต่ก็ไม่เห็นบอกอะไรนะคะบอกเพียงแต่ว่าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเอ้าไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ขอให้เจอทางออกนะคะแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณผู้ชมค่ะว่าแต่คำว่าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกภาษาถิ่นภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรล่ะคะอ้าวเดี๋ยวมาบอกนะคะตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนสิจ๊ะไปดูที่ภาคเหนือค่ะอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะภาคอีสานอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานีทะเลมีคลื่นสูง สอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลามาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะหลายคนตอนนี้รู้สึกกระอักกระอ่วนใจเป็นทุกข์มีปัญหาพูดไม่ออกบอกไม่ถูกแต่ภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปเรียนรู้กับเจ้าของภาษาพี่แป๊ะสุภาพชาย
อารมณ์ที่ว่าพูดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก ภาษาอีสานเนี่ยใส่คำว่าเมดคำสิเว้าหมายความว่าช่วงนี้อยู่แต่ในบ้านไปไสก็บ่ได้ค้าขายก็บ่ได้ก็เลยบอกว่ามันเมดคำสิเว้าหมายความว่ามันคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกครับ
ขอบคุณพี่แป๊ะนะคะวันนี้ได้เรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราอีกหนึ่งคำแล้วนะคุณผู้ชมค่ะหากเบิดคำซีว่าวเพราะเขาไม่รักแค่ส่งไลน์มาทักจะส่งรักไปปลอบนะจ๊ะอิ๊วและทั้งหมดนี้คืออากาศบ้านเรานะคะบ๊ายบายค่ะ